สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรใจผูกพันและคริสตจักรสัมพันธ์แสงชีวิตและคริสตจักรสัมพันธ์ภาคใต้ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่การ นมัสการพระเจ้าแบบออนไลน์นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไป นมัสการพระเจ้าที่โบสถ์แต่ยังไงก็ตามพระเจ้าก็ยังทรงอนุญาตให้เราสามารถที่จะนมัสการพระเจ้าผ่านทางออนไลน์ได้นะครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนก็ประสบปัญหาในเรื่องของ การติดเชื้อโควิดเป็นจำนวนมากนะครับก็ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังพี่น้องทุกคนนะครับนำพาพี่น้องทุกคนให้ทุกคนรอดปลอดภัยจาก โรคโควิด -19 นะครับให้ทุกคนมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับในเวลานี้ขอ เราที่จะร่วมใจกันอธิษฐานในการเปิดการประชุมในบ่ายวันนี้นะครับ สาธุการแค่แต่พระบิดาเจ้า โมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ ที่พระองค์ได้ทรงอนุญาตให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้มีโอกาสนมัสการพระองค์ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปที่พระวิหารของพระองค์ก็ตาม แต่พระองค์ก็ยังทรงให้โอกาสเราในการ ที่จะนมัสการพระเจ้าร่วมกันผ่านทางออนไลน์ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพระองค์ทุกคนตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ทรงนำพาที่ทรงเทพระพรให้กับพวกเราทุกๆคนด้วยถึงแม้ว่าจะประสบปัญหาในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดก็ตามแต่พระองค์ก็ยังทรงเป็นผู้นำในชีวิตของข้าพระองค์ทุกๆคนในวันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดเป็นผู้นำในการประชุมนมัสการด้วย ขอพระองค์ทรงโปรดเปิดจิตใจของพี่น้องทุกคนที่จะรับฟังพระคำของพระองค์ผ่านการนมัสการในครั้งนี้ด้วยอธิษฐานกราบทูลทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับ พี่น้องครับถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในช่วง สถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับ แต่พระเจ้าก็ไม่ลืมเรานะครับพระองค์ก็ยังทรงอวยพระพรเรา ยังทรงนำเราในการดำเนินชีวิตทุกประการนะครับพระคุณของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่จริงๆนะครับไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม ในเวลานี้ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกคนที่จะถวายเพลง กับพระเจ้าด้วยกันนะครับถึงแม้พี่น้องจะอยู่ที่บ้านก็อยากจะเรียนเชิญพี่น้องที่จะร่วมเปล่งเสียงร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับในบทเพลงแห่งชีวิตคริสเตียนบทที่136พระคุณพระเจ้าครับ พระคุณพระ เจ้านั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันลง พระองค์ตามหา ตาบอดแต่ฉันเห็นแล้ว บ่วงมารวางไว้ทุกภัยหลายอย่างตามทางฉันพ้นมาแล้ว แต่เพราะพระคุณฉันจึงคลาดแคล้วพระองค์นำฉันกลับบ้าน พระคุณสอนให้ใจฉันยำเกรง เร่งให้ความกลัวต้องหนี พระคุณอันเลิศประเสริฐยิ่งใหญ่ ไม่มีหมู่มารได้ชัย พระเจ้าประทานแต่สิ่งที่ดี พระธรรม ให้มีความหวัง พระองค์คุ้มครองป้องกันทุกที เมื่อมีสิ่งชั่วบีทา เมื่อเราได้ไป อยู่เมืองสวรรค์ ชานานนับหลายพันปี ยังมีเวลา ร้องเพลงสรรเสริญเท่ากัน กับเมื่อเริ่มต้น ครับ นึกถึงเมื่อเราได้ไปอยู่ในเมืองสวรรค์นะครับ ไม่ว่าจะช้านานนับพันปีนะครับเราก็ยังมีเวลาร้องเพลงสรรเสริญกัน เท่ากับเมื่อเราเริ่มต้นนะครับ ในช่วงชีวิตของเรานะครับ ก็มีเรื่องของความรักมากมายหลายอย่างนะครับ ความรักในโลกนี้นะครับ บางครั้ง มันก็ยั่งยืนบางครั้งก็ไม่ยั่งยืนนะครับ แต่มีความรักอยู่ความรักหนึ่งนะครับที่เป็นความรักที่ ยั่งยืน ไม่มีจืดจาง แล้วก็เมื่อเรารักแล้วมีแต่จะรักมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอเชิญพี่น้องที่จะร่วมเปล่งเสียงร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันในบทเพลงรักพระเยซูรักมากกว่าก่อนครับ
ขอพระเยซูประทานความรักแก่ข้า เมื่อคุกเข่าอธิษฐานทูลพระบิดา ขอให้รักมากกว่าก่อน มากมายจนกลายเป็นพร รักพระเยซู รักมากกว่าก่อน เมื่อก่อนข้าปรารถนา สิ่งของโลกนี้ แต่มาบัดนี้ข้าขอ เลิกรักโลกี เดี๋ยวนี้ข้า อธิษฐาน รักพระองค์มากกว่าก่อน ขอรักมากขึ้น จนกลายเป็นพร ข้าจะร้องเพลงสรรเสริญ กราบถวายพระ เพราะข้าไว้ใจ พระองค์ทรงรับวิญญาณ เชื่อ ว่าจะทรงอวยพร เพราะรักมากกว่าแต่ก่อน รักพระเยซู รักมากกว่าก่อน
ครับเชื่อว่าพี่น้องทุกท่านก็จะเหมือนกับข้าพเจ้าเองนะครับที่เราจะรักพระเจ้าและรักมากกว่าก่อนรักมากยิ่งขึ้นทุกวันนะครับ ในเวลานี้จะเป็นการอ่านพระธรรมสลับกันนะครับ ข้าพเจ้าจะอ่านทุกข้อนะครับส่วนพี่น้องนะครับขอให้อ่านสลับกับข้าพเจ้านะครับ ในพระธรรมลูกาบทที่9ข้อ57ถึง62และมัทธิวบทที่16ข้อ24 25ครับ เมื่อพระองค์กับบรรดาสาวกกำลังเดินทางไป มีคนหนึ่งทูลพระองค์ว่า ท่านไปทางไหน ข้าพเจ้าจะตามท่านไปทางนั้น พระเยซูตรัสกับเขาว่า หมาจิ้งจอกยังมีโพรงและนกในอากาศก็ยังมีรัง แต่บุตรมนุษย์ไม่มีที่ที่จะวางศีรษะ แล้วพระองค์ตรัสกับอีกคนหนึ่งว่า จงตามเรามาเถิด แต่คนนั้นทูลตอบว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอโปรดอนุญาตให้ข้าพระองค์ไปฝังศพพ่อก่อน แต่พระเยซูตรัสกับเขาว่า ปล่อยให้คนตายฝังคนตายของเขาเองเถิดส่วนท่านจงไปประกาศแผ่นดินของพระเจ้า แล้วมีอีกคนหนึ่งมาทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์จะตามพระองค์ไป แต่ขอโปรดอนุญาตให้ข้าพระองค์อำลาคนที่บ้านก่อน พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า ไม่มีใครที่เอามือจับคันไถแล้วหันหลังกลับ จะสมควรกับแผ่นดินพระเจ้า พระเยซูจึงตรัสกับบรรดาสาวกของพระองค์ว่า ถ้าใครต้องการจะติดตามเรา ให้คนนั้นปฏิเสธตนเอง รับกางเขนของตนแบกและตามเรามา เพราะว่าใครต้องการจะเอาชีวิตรอด คนนั้นจะเสียชีวิต แต่ใครยอมเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เราคนนั้นจะได้ชีวิตรอดครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์นะครับ ในชีวิตของเรานะครับ ก็ มี การเดินทางมากมายนะครับ การเดินทางในโลกของเราบางครั้งเราก็อาจจะเดินไปตามทางที่ถูกต้อง บางครั้งก็อาจจะหลงทางไปนะครับ แต่ถ้าเราให้พระเจ้าของเราเป็นผู้นำ เราจะไม่มีทางหลงทางเลยนะครับ ขอโปรด ให้พระเยซูเป็นผู้นำทางของเรานะครับขอเชิญพี่น้องที่จะ ถวายเพลงนมัสการด้วยกันในชื่อเพลงขอพระเยซูโปรดนำหน้า
ขอพระเยซูโปรดนำหน้า ไม่ลงเมื่อทรงอยู่เคียงข้าง ข้าปลอดภัยข้าเดินไม่ห่าง รักพระองค์ไม่รู้จืดจาง โปรดชู โปรดนำอย่าให้ข้าเดินลงจากทาง ขอทรงนำตลอดเวลา ขอพระผู้ไทยทรงนำข้า เมื่อความทุกข์ลำบากมาไกล ข้าก็อยู่ในที่ปลอดภัย ที่นั้นพ้นจากอันตราย ในพระองค์ข้าพึงอาศัย โปรดชูโปรดนำอย่าให้ข้าเดินลงจากทาง ขอทรงนำตลอดเวลา ขอพระผู้ไทยทรงนำข้า โปรดนำจนนาทีสุดท้าย ทรงอยู่ด้วยข้าไม่กลัวตาย ข้าคงถึงสวรรค์บั้นปลาย แล้วที่นั้นน้ำตาเหือดหาย โปรดชูโปรดนำอย่าให้ข้าเดินลงจากทาง ขอทรงนำตลอดเวลา ขอพระผู้ไทยทรงนำข้า ครับ ขอพระเจ้าทรงนำตลอดเวลานะครับ กับ ขอเชิญที่ประชุม <coughs> ถวายเพลงนมัสการอีกเพลงหนึ่งนะครับ ในบทเพลงแห่งชีวิตคริสเตียนนะครับ เดินตามไปนะครับเราจะเดินตามพระเจ้าของเราไปนะครับด้วยความชื่นใจชื่นชมยินดีนะครับ แสนชื่นใจ ไปกับพระเยซูที่ลาก้าวทุกวันก้าวไป เดินตามรอยพระบาทพระเยซูข้ายอมเดินจนถึงวันตายเดินตามไป ค่อยๆเดินยิ่งเดินยิ่งเข้าไป ไกล ขอติดตามจนวันตายตามพระเยซูต่อไป แสนปลอดภัยไปกับพระเยซูไม่มีใคร ทำอันตรายทรงจูงมือของข้าเมื่อเดินไปเดินใกล้ชิดไม่ว่าทางไหน เดินตามไป ค่อยๆเดินยิ่งเดินยิ่งเข้าไป ไกล ขอติดตามจนวันตายตามพระเยซูต่อไป ทีละก้าวข้าตามพระเยซู ค่อยๆเดินค่อยเดินเรื่อยไป แม้ว่าสูงนักจะตามไม่ไหวแต่ทรงช่วยข้าเดินขึ้นไป เดินตามไปค่อยๆเดินยิ่งเดินยิ่งเข้าไป ไกล ขอติดตามจนวันตายตามพระเยซูต่อไป พระเยซูทรงดึงข้าเข้าไกลทีละก้าวทุกวันก้าวไป เดินตามรอยพระบาทพระเยซูเดินตามไป จนถึงวันตายเดินตามไป ค่อยๆเดินยิ่งเดินยิ่งเข้าไป ไกล ขอติดตามจนวันตายตามพระเยซูต่อไป
เชื่อว่าพี่น้องทุกคนก็จะเดินตามพระเยซูไปจนวันตายของเรานะครับ